กว่าจะมาเป็นเสื้อผ้า 1 ตัวนะครับต้องผ่านกระบวนการผลิตอะไรบ้างคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับอย่างแรกเลยนะครับผมเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเราจะผลิตเสื้อผ้าเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็ต้องเอาผ้านะครับมาเตรียมการตัดให้เป็นชิ้นๆส่วนก่อนนะครับผมหลังจากขึ้น pattern แล้วนะครับฝ่ายผลิตนะครับก็จะขึงผ้าแบบนี้นะครับกองยาวไปเป็นม้วนๆแบบนี้ซ้อนกันขึ้นเป็นหลายๆชั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอากระดาษ pattern ผ้านะครับมาวางบนปึ้งผ้าแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีเครื่องมือตัดครับเขาเรียกตัวตัดแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะตัดผ้านะครับให้มันเป็นชิ้นส่วนต่างๆของเสื้อผ้าตัดเสร็จแล้วนะมันก็จะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้เขาก็จะเข้าสู่กระบวนการเย็บครับดูนะครับอย่างกรณีของพี่คนนี้เขานะครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อหูดนะครับเขาก็จะเอาผ้าที่เป็นชิ้นๆนะครับมาประกบกันนะครับแล้วก็เย็บเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนในแต่ละโต๊ะเนี่ยก็จะเย็บเป็นส่วนๆใครส่วนมันนะครับอย่างกรณีของพี่คนนี้เขาจะทำส่วนหูดนะครับผมเห็นไหมครับคุณป้าคนนี้นะครับเขาก็จะทำส่วนลำตัวนะครับผมเขาก็จะเอาส่วนลำตัวกับแขนมาต่อกันแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเขากำลังต่อแขนอยู่นะครับนี่นะครับหรืออย่างโต๊ะนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเขากำลังเอาส่วนหน้ากับส่วนหลังมาประกบเข้าด้วยกันเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับสำหรับโต๊ะนี้นะครับก็เป็นโต๊ะเอาซับในนะครับมาประกบด้านในของเสื้อผ้านะครับเพื่อให้เสื้อผ้านั้นเนี่ยมีความหนามากขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากที่เขาประกอบรูปร่างกันเป็นชุด 1 ชุดได้แล้วนะครับเขาก็จะเริ่มมาเข้าสู่กระบวนการ QC แล้วนะครับก็จะมีโต๊ะ QC นะครับเก็บรายละเอียดงานนะครับผมคอยเก็บรายละเอียด QC เก็บขี้ด้ายต่างๆนะครับผมแม้กระทั่งเอาเครื่องดูดฝุ่นนะครับมาดูดเศษขี้ด้ายออกจากตัวชุดด้วยนะครับเห็นไหมครับแล้วหลังจากที่เขา QC เรียบร้อยนะครับก็จะมาเข้าสู่กระบวนการรีดนะครับเพื่อที่จะ packaging ใส่ถุงนะครับนี่คือโต๊ะรีดนะครับผมดูนะครับก่อนที่เขาจะ packaging นะครับเขาจะต้องทำการรีดไอน้ำนะครับเพื่อให้เสื้อนั้นเนี่ยมีความเรียบแล้วก็ดูน่าซื้อมากขึ้นนะครับผมนี่คือผ้าที่รีดเสร็จแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาผ้านี้นะครับไปพับใส่ถุงใส่ห่อครับและนี่ก็คือกองเศษผ้านะครับหลังจากที่เขาตัดผ้าเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือเศษผ้าอย่างนี้นะครับเป็นชิ้นๆส่วนๆกระจายเต็มพื้นไปหมดแบบนี้ครับหลังจากที่เขารีดเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเอามา packaging ใส่ถุงแบบนี้แหละครับผมคืออยากจะบอกเลยนะครับว่าโรงงานที่ประเทศจีนนะครับเขาทำให้คุณเบ็ดเสร็จหมดทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยคุณออกแบบนะครับเขาสามารถขึ้น pattern ดัดแปลงแบบให้คุณได้นะครับแล้วก็เอามาผลิตนะครับอย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นนะครับจนกระทั่งคุณ packaging อย่างนี้ส่งให้คุณเป็นห่อๆอย่างนี้เรียกว่าเอาไปพร้อมขายได้ทันทีเลยนะครับผมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะครับผมแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงโค้ชบีสามารถพาคุณมาได้นะครับโค้ชบีมีคอร์สนะครับสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะครับแล้วก็พาคุณมาแหล่งโรงงานผลิตที่ประเทศจีนด้วยตัวคุณเองนะครับซึ่งในคอร์สนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้ง3 section นะครับ section แรกนะครับจะให้ความรู้คุณในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะครับและรวมถึงวิธีการเตรียมตัวสร้างเอกลักษณ์แบรนด์ของคุณเพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดได้นะครับ section ที่2นะครับเป็น section ที่จะพาคุณมาประเทศจีนกวางเจานะครับให้คุณมาดิวโรงงานผลิตเสื้อผ้าตรงๆได้ด้วยตัวคุณเองนะครับและ section ที่3นะครับจะเป็น part ของการสอนให้คุณขายครับหลังจากที่คุณมีเสื้อผ้าแบบนี้แล้วนะครับคุณจะเอาไปยิง ad ขายยังไงทาง Facebook คุณจะเอาไปขายทาง TikTok ได้ยังไงให้ได้พันบ้านต่อวันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในคอร์สใหม่ของโค้ชบีคอร์สนี้แล้วครับสอนส สร้างแบรนด์เสื้อผ้าบวกกับพามาดิวโรงงานผลิตที่ประเทศจีนด้วยตัวคุณเองครับผมโค้ชบีรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับเพราะการสอนในคอร์สนี้เนี่ยค่อนข้างโฟกัสแล้วก็ใช้สมาธิสูงนะครับไม่ได้รับเป็นการทั่วไปเฉพาะคนที่เอาจริงแล้วก็ตั้งใจจริงๆเท่านั้นถ้าเกิดคุณอยากมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอยากสร้างยอดขายได้พันบ้านต่อวันทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับสังเกตนะครับผู้ติดตาม 300,000 คนแล้วก็กดทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์